สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ อ่ะวันนี้นะคะ มาพบกันกับฮานอยนะคะเนาะ สามนอยในชุดเดียวนะคะ วันนี้เรามาเจอฮานอยพิเศษนะคะเนาะ อ่ะผลออกนะคะ เจ็ดศูนย์สองนะคะข้างล่าง เก้าสองนะคะเนาะ อ่ะ แอดให้เพื่อนๆเด่นที่หกนะคะไม่มา มาเข้ารองเจ็ดนะคะเนาะวันนี้เนาะ ในชุดนะคะเลือกกันอยู่ที่หก เจ็ด ห้า สี่ หก หกและห้า เจ็ดนะคะ ไม่มานะคะเนาะมาเข้าในโซนสายเก้าเนาะค่ะเนาะ แอดไม่ได้เลือกให้นะคะเนาะ ในโซนนี้นะคะ หลุดกันไปนะคะเนาะในโซนนี้เนาะกับฮานอยพิเศษนะคะเข้าแค่ชุดวิ่งรองนะคะเนาะ ขออภัยนะคะ อ่ะมาดูต่อใน ฮานอยปกตินะคะเนาะ อ่ะ ออกผลนะคะ แปดห้าสามนะคะ ข้างล่าง สี่หนึ่งนะคะเนาะ อ่ะ ในชุดนะคะแอดให้เด่นที่สามนะคะอันนี้มานะคะรองห้านะคะมานะคะ ส่วนในชุดเนาะแอดไปเลือก สีให้เพื่อนๆนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชุดเนาะสี แอดตัดตัวนี้ออก <laughs> นะคะขออภัยจริงๆนะคะ โอ้ตัดตัวถูกออกนะคะเนาะ อ่าขออภัยนะคะเพื่อนๆเนาะไปเลือกในชุดสี่ สาม สี่ ห้า สาม สามและห้า ห้านะคะโอ้ขออภัยนะคะเนาะขออภัยจริงๆ นะคะชุดนี้เนาะแล้วก็หกหนึ่งนะคะ ว่าขออภัยนะคะเนาะ แต้มสีแต่ไม่เลือกเน้นให้นะคะเนาะ อ่ะมาดูชุดนี้นะคะ วี ไอ พี นะคะ หนึ่ง ห้า สองข้างล่าง อ่ะหนึ่ง หนึ่งนะคะขออภัย อ่ะมาเบิ้ลจริงๆเนาะ แต่มาเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะคะเนาะแอดไม่ได้ เลือกไว้นะคะ แอดเลือกแต่สามสามกับแปดแปดเนาะ เสียดายนะคะเนาะเสียดายมาก เมื่อวานเรามีหนึ่งหนึ่งไหมไม่มีเนาะ นะคะไม่มี ในชุดนะคะ เด่นแปดนะคะ รองสามไม่มานะคะเนาะชุดนี้หลุดเนาะ แอดเลือกที่ห้า เจ็ด ห้า เก้า เก้า แปด แปด สี่ แปด หก สาม แปด สาม สามและแปด แปดนะคะ ไม่มานะคะมาโผล่ในชุด ห้า สองนะคะเนาะ อ่ะเราก็ไม่ได้เลือกกันนะคะ ขออภัยกันเนาะ ผิดพลาดกันนะคะเนาะวันนี้ มาเริ่มใหม่กันนะคะในชุด สิบห้ากันเลยนะคะเนาะ อ่ะ นะคะ ชุดแรกนะคะวันนี้เนาะ มาโซนศูนย์นะคะ ศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์สอง ศูนย์สามนะคะ ศูนย์ห้านะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ เก้าสองนะคะ เก้าสามนะคะ เก้าห้าและ เก้าหกนะคะ โซนต่อมานะคะ ห้าสองนะคะ ห้าสาม ห้าสี่และ ห้าห้านะคะ ห้าหก ห้าเก้า หกสามและ หกศูนย์นะคะ อันนี้จะเป็นในโซนนะคะเนาะ ชุดเด่นนะคะวันนี้ ขอเด่นอยู่ที่ เก้าและ ห้านะคะ อ่ะ ขอเด่นเก้าและห้านะคะเนาะ ชุดแรกนะคะ ศูนย์สามนะคะ ศูนย์ห้านะคะ เก้าสามนะคะและ เก้าห้านะคะเนาะ อ่ะนี่จะเป็นอยู่ในโซนนะคะ หนึ่งสองสามสี่นะคะ และ อ่ะอีกชุดหนึ่งนะคะก็คือ เก้าหนึ่งนะคะ อ่ะวันนี้แอดเลือกให้เพื่อนๆนะคะเนาะ ในโซนนี้กันเลยนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะเนาะ อ่ะ ได้ห้าชุดนะคะวันนี้มาดูฮานอยปกตินะคะ ฮานอยปกตินะคะ ชุดแรกนะคะเนาะ ห้าสองนะคะ ห้าสี่นะคะ สี่หกนะคะ สี่เจ็ดนะคะ สี่แปดและ สี่เก้านะคะ สี่สี่นะคะ อ่ะส่วนต่อมานะคะ สี่สองนะคะ สี่ศูนย์นะคะ เก้าเจ็ดนะคะ เก้าแปดนะคะ เจ็ดแปดนะคะและ เจ็ดหกนะคะ หนึ่งสองสามอ่ะนี่จะเป็นในโซนนี้นะคะ อ่ะอีกหนึ่งชุดนะคะ และแปดหกนะคะเนาะ อ่ะโซนต่อมานะคะ สี่สองนะคะ และสี่หนึ่งนะคะเนาะอ่ะ วันนี้โซนนี้ได้แล้วนะคะเนาะชุดที่เด่นนะคะวันนี้จะเด่นอยู่ที่ สี่นะคะ และ เก้านะคะ เด่นสี่รองเก้ากันนะคะวันนี้ ชุดแรกนะคะ ห้าสองนะคะ สี่สองนะคะ ห้าสี่นะคะ และ สี่เก้านะคะ สี่หนึ่งนะคะอ่ะสี่ศูนย์นะคะขออภัย อ่ะขออภัยนะคะแอดจะแอดมีสี่นิ้วเนาะอ่ะสี่หนึ่งนะคะ ชุดเดิมเนาะเหมือนจะใกล้เคียงนะคะเนาะเหมือนจะมานะคะเนาะ อ่ะสี่หนึ่งมันตัวเดิมเนาะขออภัยนะแอดขอแก้นะคะ เนาะขอแก้นิดนึงนะคะเนาะ ห้าหนึ่งนะคะ อ่ะ ตัวนี้ที่เราเลือกอ๋อขออภัยนะขออภัยขออภัยนะคะ คอหักโทรศัพท์คอหักนะคะ อ่ะโทรศัพท์คอหักขออภัยนะคะเนาะ หนึ่ง สองสาม สี่นะคะ ห้านะคะเนาะ อ่ะโซนนี้นะคะเนาะ อ่ะ แอดเลือกไว้ให้นะคะเนาะห้าชุดนะคะเพื่อนๆคัดได้นะคะเนาะ มาดู วี ไอ พี นะคะ อ่ะ วี ไอ พี เด่นนะคะวันนี้ ห้าหนึ่งนะคะ ห้าศูนย์นะคะ ห้าสามนะคะ ห้าสี่นะคะ ห้าหกนะคะและ ห้าเก้านะคะ ส่วนต่อมานะคะ หนึ่งศูนย์นะคะ หนึ่งสองนะคะ หนึ่งสี่นะคะ หนึ่งหกและ หนึ่งเก้านะคะเนาะ อ่ะส่วนต่อมานะคะ สี่หกนะคะ สี่เก้านะคะ สี่ศูนย์นะคะและ อ่ะมันจะมีเรียบร้อยนะคะ อ่ะต่อมาเก้าหกนะคะและ เก้าศูนย์นะคะเนาะ อ่ะนี่จะเป็นในโซนนะคะเนาะ เด่นนะคะวันนี้เนาะ เด่นห้านะคะลอง หกนะคะ อ่ะเด่นห้าลองหกวันนี้นะคะเนาะ ชุดแรกนะคะ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์นะคะ หกหนึ่งนะคะ ห้าสี่นะคะ และ อ่ะ หกห้านะคะ มันจะเป็นในโซนนะคะเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ อ่ะมันจะเป็นในโซนฮานอย วี ไอ พี นะคะเนาะวันนี้เนาะกับฮานอยปกตินะคะเนาะอ่ะ วันนี้อาจจะเลขเยอะนิดนึงนะคะเนาะเพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเลขที่แอด คัดนะคะ เลือกได้นะคะเลือกเล่นเนาะ วันนี้เราก็จะลาคลิปนี้ไปนะคะเนาะเพื่อนได้รับชมกันมันสายแล้วเนาะ อ่ะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะเนาะ วันนี้แอดก็จะลาคลิปนี้ไปนะคะ ขอทุกท่านโชคดีนะคะเนาะสวัสดีค่ะ